สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวพอเพียงก็อยู่ที่คอกของบ่าวพอเพียงนะครับ บ่ได้ไปไสมื้อนี้ครับ ฝนตก ก็พามาเบิ่งคอกงัวครับ เนี่ยอยู่คอกงัวของบ่าวพอเพียงนี่แหละครับ นี่แหละครับ ฝนตกพี่น้อง ยุงก็หลายพี่น้องเอ้ย ทั้งยุงทั้งเหลือบนะพี่น้องเนาะ ก็เลยมาก่อไฟให้งัวเนาะพี่น้อง นี่แหละครับ ก่อไฟให้งัว สมุนไพรชั้นดีพี่น้อง บ่าวพอเพียงก็เอาใบตะไคร้ครับ ใบตะไคร้เฮาเนี่ย ใบตะไคร้หรือหัวสิงไคนี่นะครับพี่น้อง เอามาใส่นะครับ ลมเสียครับ ไล่ยุงไล่แมลงในคอกงัวเนาะพี่น้องเนาะ เป็นสมุนไพรโบราณบ้านเฮานี่แหละครับ ยุงสิหนีนะครับพี่น้อง ยุงสิหนี แมงก็สิหนีครับ แมงได้กลิ่นไฟกลิ่นหยังมันก็สิหนีครับพี่น้อง ก็ช่วยป้องกันแมง ช่วยกับป้องกันยุงช่วงหน้าฝนได้ตามธรรมชาติคือกันนี่ครับพี่น้องเนาะ เป็นสมุนไพรที่มีตามบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมีก็เอามาก่อไฟแล้วก็เอาใบตะไคร้นี่นะครับเด้อ มาสุมใส่จั่งซี้ครับพี่น้อง ให้ได้กลิ่นได้อายไล่ยุงครับ หรือว่าบ่มีใบตะไคร้กับใบยูคาก็ได้พี่น้อง ใบยูคาเอามาสุมใส่จั่งซี้ครับพี่น้อง ก็ไล่ยุงไล่หยังไปนะครับเนาะ กลิ่นไปติดตามตัวงัวก็แมลงก็สิหนีนะพี่น้อง แมลงยุงก็อันตรายเด้อพี่น้องเด้อ ตอนกลางคืนเราก็เพิ่นก็บ่ได้นอนครับ ทำให้งัวจ่อยพี่น้อง ยุงกัดกะงัวก็บ่ได้นอนยามกลางคืนพี่น้องเนาะ ช่วงหน้าฝนเนี่ยเฮาก็มาดูแลใส่ใจเขาจักหน่อย มาดูแลใส่ใจเขาให้เขาได้อยู่แบบสบายๆเนาะครับผมพี่น้อง เขาอยู่ดีกินดี เขาก็อ้วน เขาก็บ่มีโรคมีภัยเนาะพี่น้องเนาะ งัวเขาก็แข็งแรงครับ นี่ครับ ทำให้เบิ่ง ก่อไฟแล้วก็เอาใบตะไคร้ใส่จั่งซี้ครับพี่น้อง เนี่ย ใบตะไคร้ เป็นสมุนไพรตามบ้านตามเฮือนเฮานี่แหละครับพี่น้อง ให้ไล่ยุงนะพี่น้องเนาะ ไล่ยุงในคอกงัวครับ อย่างดีแล้วพี่น้องเอ้ย อย่างดี ผู้ใดมีก็เอามาลองเบิ่งนะครับ เดี๋ยวก่อไฟซื่อๆก็ยังก่ออยู่ครับพี่น้อง ก่อแล้วก็เอานี่มาใส่นำก็ดีครับผม มื้อนี้ก็อยู่คอกครับ บ่ได้ไปทางใด ฝนตกพี่น้อง พุ้นละ ตอนสวยๆจักหน่อยจั่งสิเอาหญ้าให้กินนะพี่น้องเนาะ หญ้าให้กิน ให้มันฝนหยุดตกจักหน่อยก่อนครับ ให้พวกพยาธิใบหญ้าใบหยังตามต้นหญ้าต้นหยังให้มันลงไปใต้ดินก่อนนะพี่น้องเนาะ พอให้แดดออกมาก่อนจั่งไปเกี่ยวหญ้าให้งัวครับ นี่ก็ให้กินเฟียงครับพี่น้อง ให้กินเฟียงหรือฟางบ้านเฮานี่แหละครับ ก็เป็นการช่วยกระเพาะเขาอีกอย่างหนึ่งคือกันครับ ช่วยกระเพาะให้เขาได้อยู่ได้ย่อยดีนะครับเนาะ สร้างระบบย่อยของเขาให้ได้ตาม ก็ตามระบบการไหลเวียนการย่อยของอาหารของเขานะครับ กระเพาะของเขาครับผม เฟียงนี่มีประโยชน์หลายนะครับเด้อ ขาดบ่ได้ครับพี่น้อง ขาดบ่ได้ อย่างน้อยก็ประหยัดต้นทุน หรือว่าเฮ็ดให้เฮาบ่ต้องออกไปหาเกี่ยวหญ้าหน้าฝนนะครับ ยามฝนจั่งซี้นะครับ มันก็ลำบากเนาะพี่น้อง ถ้ามีเฟียงก็ให้คอก ใส่คอกให้งัวกินโลดครับผม ครับ พอเพียงก็เอาไว้จั่งซี้นะครับ ฟางเฟียงของบ่าวพอเพียงครับ เป็นเฟียงรถเกี่ยว แล้วก็ เอ้ย เฟียงสีข้าว สีแล้วก็เอามาใส่ไว้จั่งซี้พี่น้อง งัวนี่ครับ เขาก็กินอยู่ตลอดเวลานะครับ ท้องหลอด ท้องหลอดน้อย เราหิวเราก็มากินเนี่ยครับ กินแล้วก็ไปนอนพี่น้อง เนี่ย บุฟเฟ่ต์กินตลอด 24 ชั่วโมงโลดครับ บ่าวพอเพียงก็ใส่ไว้จั่งซี้ให้เขากินครับพี่น้องเนาะ เลือกกินเอา ก็ประหยัดดีเลยแหละครับ ก็บ่ได้ทำให้หกให้หยังหลายปานใดครับ เขาก็กินดึงไปตามธรรมชาติของเขาแล้วครับเนาะ เลือกอันใดก็กินเอาเด้ออีหล่าเด้อ วันนี้ฝนตก มันบ่ได้ไปเกี่ยวให้ เดี๋ยวสายๆ จักหน่อย แต่พ่อไปเกี่ยวให้นะลูก ครับ สำหรับวันนี้ก็บ่ได้ไปไสพี่น้อง ขอพามาอยู่ในคอกงัวนี่แหละครับ ชีวิตบ่าวพอเพียงก็อยู่กับท้องไร่ท้องนานี่แหละครับ ไปไฮ่ไปนาแล้วก็มาอยู่กับงัวนี่แหละครับผม มีความสุขตามอัตภาพเนาะครับพี่น้องเนาะ ตามธรรมชาติของเฮานี่แหละครับ อยู่นำคนมักเด้อพี่น้องเด้อ อยู่นำคนมัก อยู่นำกองฟางกองเฟียงของบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้อง นี่ก็สิอยู่ฮอด 2 เดือนก็สิพออยู่ดอกครับ งัวสามสี่ตัวนี่พี่น้อง อัดไว้แน่นอยู่ นี่เราก็กินหญ้าที่ดีงัวตัวนี้ครับ เนี่ย เห็นท้องหลอดน้อยนะครับ นี่ เห็นบ่ เราก็กินนี่แหละครับ เราก็ไปช่วยย่อยในกระเพาะของเราครับ ก็มื้อนี้ก็มาถ่ายให้เบิ่งครับผม มาเว้าเรื่องอันตะไคร้เนาะพี่น้องเนาะ ตะไคร้หอมกันยุง ก่อไฟแล้วก็ใบตะไคร้โปะครับพี่น้อง ให้ไล่ยุงไปในคอกนะครับเนาะ ยุงก็หนีครับ แล้วก็เก็บเฟียงเก็บฟางไว้เป็นอาหารเสริม อาหารกำลังหนุนตอนฝนตกพี่น้อง ก็พอเฮาสิได้บ่ต้องไปลุยฝนหลายปานใดนะครับเนาะ เป็นการเตรียมการนะครับผม เฮ็ดให้เฮาเลี้ยงงัวได้แบบสบายขึ้นพี่น้อง สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเรื่องสมุนไพรใกล้ตัว ตะไคร่ไล่ยุงครับผม ไว้ส่ำนี้แล้วพี่น้องเด้อ กับการเตรียมฟางไว้ในคอกให้งัวได้กินหน้าฝนครับ สำหรับมื้อนี้ฝากกดติดตามช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้ ของบ่าวพอเพียงนี่นะครับเด้อพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้บ่าวพอเพียงนำแน่ครับ เพราะเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผม สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ